เมื่อวานพามาดูแมคโครลงขึ้นรถวันนี้พามาดูแมคโครลงรถ นะ ฝีมือไหมนี่ ดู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 หน้ารถมันลอย ยายพินไม่กล้าไปใกล้ๆหรอกกลัว ตุ่ม ดูหน้ารถมันเผินลอยอะ หน้ารถมันลอยจากถนนเลยนะ ดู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  เรียบร้อย สวยงามมาก พี่แกมาตักดินให้ยายพินไง ยายพินจะไอ้นี่ ทำ เกษตรแบบ เกษตรทางเลือกอะ แต่ยายพินไม่ได้เรียกเกษตรทางเลือกนะยายพินเรียกเกษตรทางรอดจ้ะ เพราะว่าสมัยนี้เราจะมาทำแต่นาอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้นะ ต้องมีอาชีพอื่นเสริม ยายพินจะพาไปดูนะจ๊ะวันนี้ยายพินมีอาชีพอะไรเหรอวันนี้ยายพินมาฉีกตั๋วดิน พอรถมาคันหนึ่งยายพินก็ฉีกตั๋วให้เขาโอ้ยเลขสวย91นี่จ้ะพอเขาเอาดินมาเทยายพินก็เอาตั๋วให้เขาไปครึ่งหนึ่ง แล้วยายพินก็เอาไว้ครึ่งหนึ่ง อันนี้อาชีพยายพิน ดิน ยังไม่พอนะยายพินเอาเม็ดครึ่ง โถมมาถมให้สูงจากเขาอะเพราะว่า ยายพินจะทำเกษตรทางรอด คือว่าจะปลูกต้นสักรอบที่นี่แล้วก็ สัก2แถวแล้วก็ตรงกลางก็จะปลูกมะขามเทศแล้วก็ปลูกผักหวาน ปลูกผักหวานปลูกกระชาย เพราะว่าเป็นอีก2 ปี 2 ปีครึ่งแฟนยายพินก็จะเกษียณเลิกทำงานแล้วก็จะออกมาทำเป็นเกษตรเต็มตัวแล้วใช่ไหมล่ะ ก็จะต้องมีอาชีพรองรับไปแล้วเพราะทุกวันนี้บ้านยายพินทำนา แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ให้ทำแบบน้ำนี่น้อยอย่างเงี้ยทำนาไม่ได้อย่างเงี้ย ยายพินก็จะต้องมาอยู่ แบบนี้เอานี่เหล็กอะไรเนี่ย ก็แบตเตอรี่ เจออยู่ในดินแบตเตอรี่รุ่นที่กำหนด อะไรไม่รู้ติดมากระดิน ถ้าเกิดว่าทำนาอย่างเดียวแล้วปีหนึ่งได้ทำนาครั้งเดียวเนี่ย มันจะไม่คุ้มเรานะ เรา เอาที่เอามาปลูกต้นไม้อื่นนะมันจะเป็นเงินสะสมที่ดีกว่านะ ทำนาครั้งหนึ่งพื้นที่ไร่หนึ่งอ่ะ จะได้กำไร 1,000-2,000 เองจ้ะไร่ต่อหนึ่งไร่นะ เต็มที่ไม่เกิน 3,000 ต่อหนึ่งไร่ ให้ท่านทำดีขนาดไหนก็ช่างพื้นที่เลยนะ การคำนวณต้นทุนแล้วอะ ถ้าข้าวตันละ10,000นะก็จะได้อยู่ประมาณ 4,000 แต่ถ้าข้าวตันละ 6,000 7,000 เนี่ยหักต้นทุนแล้วนะ จะเหลือกำไร 1,000-2,000 ต่อหนึ่งไร่เองนะ จาก การทำนาชีวิตการทำนามาตอนนี้อายุ50กว่ายายพินก็ทำนามาตั้งแต่เด็กอะ ตั้งแต่ยังอยู่โรงเรียนประถมอะ ขอบอกเลยนะว่าสมัยก่อนเนี่ยยายพินเรียนประถมโรงเรียนวัดนะถ้าหน้าทำนาดำข้าวเกี่ยวข้าวเนี่ย ยายพินจะไปเรียนแค่อาทิตย์ละ2 วัน อีก3 วันจะต้องหยุดช่วยพ่อช่วยแม่ทำนานะคนสมัยก่อนเนี่ย เกี่ยวข้าวดำข้าวเนี่ยเขาไม่ได้ไอ้นี่กันหรอกนะ เขาไม่ได้จ้างกัน รถเกี่ยวรถดำก็ไม่มีอย่างสมัยนี้ยายพินเรียนแค่ป.6 ทำนามาตั้งแต่เด็กเลยอ่ะมัน กำไรการทำนาน่ะมันไม่ได้คุ้มค่าอะไรนักหนาแต่เราต้องรู้จักเอาตัวรอดจ้ะเราถึงจะอยู่ได้ นี่ยายพินก็เลยมาคำนวณแล้วว่า พื้นที่ไร่หนึ่งทำนาเต็มที่ยายพินก็ได้กำไรหน่อยเดียวยายพินก็เลยถมแล้วก็เอาต้นสักมาปลูก มา อีนี้เข้าปีที่3เนี่ยเข้าปีที่3ต้นเท่าโคนขายายพินแล้วถ้าอีก15 ปีข้างหน้ายายพินจะได้เท่าไหร่ลองนึกดูอะ แล้วอีกตรงพื้นที่ตรงกลางนี้ยายพินก็จะปลูกมะขามเทศปลูกผักหวานปลูกอะไรยายพินก็จะเก็บกินเลี้ยงชีพไปได้เรื่อยๆยันแก่ใช่ไหมล่ะ แล้วต้นสักเนี่ยมันเป็นเงินสะสม เราไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาเลยแล้วยายพินก็จะหาเห็ดมาลงเห็ดอย่างที่เพื่อนๆลงกันในคลิปอะ ถ้าคนไหนมีเห็ดเชื้อเห็ดดีๆอะไรที่พอนั่นได้อะช่วยแนะนำยายพินด้วยนะ ขอความรู้ด้วยจ้ะอีตรงเนี้ยอยากได้ เห็ดตับเต่าเห็ดอะไรอะ แต่ว่าคนชาวนารุ่นเก่าเลยไม่คิดอย่างนี้ไงคิดว่าจะทำนากันไปเรื่อยๆดูแมคโคร ทำถนนให้ก่อน ทำถนนทำคันให้ สำหรับเกษตรรุ่นใหม่อะ คนรุ่นใหม่อะเขาจะมีความคิดที่ดีขึ้นนะยายพินสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่นะ เกษตรเราต้องพัฒนาไปนะเราจะมาย่ำอยู่กับที่คือทำนาก็ทำนาอย่างเดียวอย่างสมัยโบราณนะมันไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้แล้วจ้ะ เขาเรียกเกษตรผสมผสานเมื่อสมัยพ่อหลวงเราเขาเรียกเกษตรพอเพียงใช่ไหมล่ะ เนี่ยเกษตรผสมผสาน สมัยนี้ก็มีโครงการโคกหนองนาอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้พื้นที่แถวบ้านยายพินมันเป็นไปไม่ได้ไงโคกหนองนา พินก็เลยเรียกเกษตรทางรอดจ้ะ ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะจ๊ะที่ รับชมคลิปนี้ยายพินถ้ายังไงก็กดอะไรก็ไม่รู้กดดูยายพินก็พอแล้ว ต้อง อะไรไลค์กดไลค์กดแชร์อะไรยายพินก็พูดไม่ถูกเนาะแค่กดดูยายพินยายพินก็พอใจแล้วจ้ะ นี่จ้ะ รถจะรุ่นเก่านะยายพินเห็นเขาวิ่งตั้งแต่ยายพินเด็กๆอะจ้ะ ฝีมืออะไรไหมสวยมากเลย รถขนดินมาละ วิ่งแค่ไม่ไกลประมาณ200 เมตรเองจ้ะค่าวิ่งเที่ยวละ230 บาทจ้ะ เนี่ย ถ้าเพื่อนๆวิ่งถนนเส้นนี้มานะถนนในหมู่บ้านน่ะ มีนายายพินนาเดียวแปลงเดียวที่ทำที่ไว้ให้คนขับรถอะจ้ะ เนี่ย เล็งไปเลยเขาตักดินกันหมดเลยตักดินกันถึงไอ้นี่เลยไหลถนนเลยนะแค่มีตัวถนนและมีของยายพินเนี่ย ที่ถมดินไว้น่ะแล้วปลูกต้นสักนะ2 วานะยายพินขยับไว้ให้อ่ะ เพราะว่ากะ เผื่อว่า ไอ้ฝน เด็กทำงานอบต.เจ้าหน้าที่อบต.เขาว่าเราต้องแจ้งไหมเขาบอกว่าเราต้องแจ้งขุดดิน ตักดินถมดิน เราต้องแจ้งอบต.ไอ้อะไรนะ เทศบาลจ้ะเพราะแถวบ้านยายพินเป็นเทศบาลแล้ว นั่นแหละ เรียกเด็กถามไงเจ้าหน้าที่เขาผ่านมาพอดีแล้วนี้ที่ยายพินตักอะมันเป็นเวลาเสาร์อาทิตย์ไงยายพินไปที่ เทศบาลแล้วแต่นี้ว่าเขามีแต่เจ้าหน้าที่อยู่เขาไม่ได้รับแจ้งไง มาดู เกษตรยั่งยืนของยายพิน อันนี้ปลูกทีหลังต้นสัก แต่ตอนแรกเลยหาซื้อยากเลยนะเนี่ยต้นละ3 ต้น 100นะเนี่ยยายพินซื้อมาไอ้ต้นใหญ่ๆนะแต่อีรุ่นนี้นะต้นละ20 บาทแล้วเนี่ย5 ต้น 100แล้วก็ มีที่เอาไปปลูกตรงนั้นก็มีอีกที่ว่าไปขอจากไอเนี่ย ขอจากอะไรนะศูนย์เพาะชำกล้าไม้อ่ะเคยไปเอามาครั้งหนึ่งแล้วจะปลูกแล้วมันไม่ค่อยรอดเท่าไหร่ต้นมันเล็กจัด แต่ก็รอดบ้างเนี่ย นิดหน่อยนะ แต่พยุงรอดเยอะ พยุงปลูกไว้เป็นสัก50 ต้นมั้ง รอดบ้างไม่รอดบ้างแต่พยุงโตช้ากระสักจ้ะ ต้นมันไม่ค่อยจะตรงอยู่กลางทุ่งอะนะต้นมันแตกกิ่งเยอะต้องคอยริดกิ่ง ต้นสักนี่ไม่ต้องเลย รถคันนี้มัน โอ้โห ยายพินเคยเห็นมาตั้งแต่ยายพินเป็นเด็กแล้วคันนี้เขาวิ่งอยู่แถวบ้านยายพินเนี่ย เพราะสมัยก่อนมันไม่ค่อยมีแมคโครไม่ค่อยมีรถดินรถอย่างเงี้ยเวลายายพินได้ยินเสียงยายพินก็จะวิ่งออกมาดูเนี่ย ไม้นะเนี่ยโครงสร้างเนี่ย สวยงามไหม ต้นสักเนี่ยเข้าปีที่3ยายพินจะซื้อเชื้อเห็ดมาใส่อยู่เพื่อนๆคนไหนที่มีความรู้นะช่วยแบบมีรู้เรื่องมั่งอ่ะช่วยแนะนำยายพินมั่งนะ ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วเนาะ ขอบคุณมากจ้ะ